ดีเจอ้อมค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังนะคะ เรามาทักกันวันนี้ตอน4 โมงเย็นนะคะตะกวงเนาะ
ครับผม
เราเริ่มต้นด้วยอะไรนะ playlist ของเรานะคะอันดับที่
ครับ
4 ค่ะ ดอกไม้ที่รอฝน
อือฮึ
ไม่ต้องรอแล้วตอนนี้
ฝนตกหนักเลยค่ะดอกไม้
เก็บดอกไม้ให้หนีฝนก่อนดีกว่า
ถูกต้อง
นะคะ อันดับที่ 4สำหรับทอยกับน้องนนท์นะคะแล้วมาที่เมลอนเมลอนเมลอนเลย แล้วก็ยอมนะคะแล้วก็
ครับ ครับ
situationship กับคุณผู้ฟัง
ครับ
ฝากเอาไว้ตรงนี้เมื่อกี้ที่เราพูดเรื่องฝนนะคะก็ต้องบอกว่าวันนี้วันที่
ครับ
23
ใช่ครับ
เขาเตือนกันนะคะ เรื่องของวันที่ 24 ถึง 30 ค่ะ เป็นเรื่องต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้ที่เรายังคงจะต้องเตือนกันถึงการเฝ้าระวังในหลากหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะคะเขาบอกว่าเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลัน
อาใช่ อืมครับ ใช่แล้ว
น้ำป่าไหลหลาก 24 ถึง 30 สิงหาซึ่งตอนนี้เนี่ย
อือฮึ
ภาคเหนือนะคะ เราบอกกันตั้งแต่เมื่อวาน
อืมหลายพื้นที่
วันนี้เชียงรายก็ยังคงเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอนตากลำปางพะเยาน่าน แพร่สุโขทัยอุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์อาจจะเป็นบางพื้นที่ที่โดน แต่มันอาจจะมีการตัดขาดหรือแบบถนนที่ไปต่อเนื่องไม่ได้
อืม ครับใช่
รวมไปถึงนะคะภาคตะวันออกเฉียงเหนืออย่างเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนม
ครับ
ใครที่จะไปสักการะจะไปไหว้พระช่วงนี้อาจจะต้องงดนิดนึงหรือถ้าจะเดินทางก็
อืม เช็กก่อน
เช็คก่อนส่วนหนึ่งแล้วก็เฝ้าระมัดระวังแล้วคอยดูแบบจริงๆนะบางทีหลายครั้งที่เราจะได้ยินข่าวว่าการเดินทางหลายๆคน
อืม ใช่ครับ ใช่ อืม
มันมีเหตุใดๆเกิดขึ้นนะคะภาคตะวันตกค่ะกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์อันนี้ก็เฝ้าระวังอีกเช่นกันอันนี้ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ
อืม ครับ
วันศุกร์เนี่ยเผื่อใครจะเดินทางเสาร์อาทิตย์วางแผนไปไหนเช็คเส้นทางกันสักนิดหนึ่งด้วยความเป็นห่วงค่ะคุณผู้ฟังกระทั่งกรุงเทพเองเราก็ไม่รู้ว่าจะรับอะไรบ้างนนทบุรีใกล้ๆคนที่อยู่ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเองก็
ใช่ ใช่ครับ อืมใช่ๆ
อะไรช่วยกันได้ช่วยกันค่ะหวังว่าทุกคนจะผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้ด้วยดีนะคะ
อังคารคลุมโปง X สนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้สูตรลดน้ำตาล ลดเกลือโซเดียม ตราพันท้ายนรสิงห์อาหารเปียกแมวสูตรลับ ซอฟต์เจลลี่ เนื้อนุ่มพิเศษต้องแคตตี้พาวและใหม่สมาร์ทโฟนนูเบียนูเบียมิวสิกเสียงดัง ปัง ชัด
สำหรับใครที่เป็นแฟนของอังคารคลุมโปงเราติดตามกันทางวิทยุมาตลอดทุกวันอังคาร 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะคะก็ต้องบอกว่าจากคลุมโปงทางวิทยุเรามาคลุมผ่านตรงนี้กันแล้วใช่ไหมพี่อั้น เราคลุมผ่านตรงไหนเราคลุมผ่าน Extreme นะคะติดตามได้ทาง Netflix มีหลายเรื่องและหลายคนรีวิวมีทั้งครอบครัววิปลาสมีอะไรอีกนะ อะไรชุดวิวาอะไรเงี้ยโอ้โหมี ชอบกันคนละแบบอะ ชุดวิวาถันใช่ไหมมันดูกัน ชอบกันไม่เหมือนกันและเราบอกให้ใครชอบแต่ละอันไม่ได้ จะเป็นเฉดความหลอนหรือเป็นเฉดความกลัว แล้วแต่วิจารณญาณของทุกท่านที่จะเลือกชมนะคะ ก็ต้องบอกว่าของงี้ บางคนเลือกดูกลางวัน บางคนเลือกดูกลางคืน แต่ถ้าคุณจะเลือกฟังสดๆ ถ้าฟังแต่วิทยุ อยากฟังเรื่องราวและของแขกรับเชิญของเรา ของที่ดีเจเราและรับสายของคุณ เราต้องเจอกันทุกวันอังคารค่ะ2 ทุ่มถึง4 ทุ่มกับน้ำจิ้มสุกี้พันท้าย สุดลดน้ำตาลลดเกลือโซเดียม อร่อยถูกใจใครๆก็ชอบ พันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้น อาหารเปียกแมวสูตรลับซอฟต์เจลลี่ เนื้อนุ่มพิเศษต้องแคตตี้พาวอาหารเปียกแมวแคตตี้พาวให้ทุกมื้อมีความหมาย ใหม่สมาร์ทโฟนนูเบียสำหรับคนรักเสียงเพลงจาก ZTE นูเบียมิวสิกเสียงดังปังชัดค่ะ
อังคารคลุมโปง X
สำหรับใต้โต๊ะทำงานเทิร์นโปรของเรานะคะคุณผู้ฟังย้ำกันอีกครั้งว่าเรามีช่วง Jobs Secret เพราะว่ามันเป็นอีกช่วงที่ดีจริง ๆ แล้วการที่เรามีโปรทั้งหลายมา turn กันอยู่บนโต๊ะเนี่ย มันดีมากเลยนะ คือ มันทำให้เรารู้ว่า อ๋อ จริง ๆ แล้วได้ยินจากปากของคนที่เขาทำแต่อันนี้พอมันเพิ่มช่วง Job Secret เข้ามา โดยที่เป็นแบบคนที่เป็นคนที่รู้จริงอ่ะเป็น MD อย่างเงี้ยของพี่ยุ้ยเนี่ยมานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย มันทำให้เราแบบอ๋อได้ยินในอีกบางอย่างที่ บางที first jobber ไม่เคยรู้ ไม่เคยได้ยินมาก่อนติดตามกันได้นะคะ กับใต้โต๊ะทำงานเทิร์นโปรทุกวันจันทร์ค่ะ2ทุ่มถึง4ทุ่มกับ match คนที่ใช่ match งานที่ชอบด้วย AI จาก Jobs DB by C ค่ะ
ใต้โต๊ะทำงาน เทิร์นโปร